สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสายด่วนนะครับพี่ๆลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับวันที่เจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางนะครับพี่ๆก็ สามลาวของเราเมื่อวานน่าจะมาแค่เลขเด่นเด่นรองกับสายรูดนะครับพี่ๆเนาะ สามัคคีให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกศูนย์ หนึ่ง สามกับศูนย์ ศูนย์เนาะท่านเก้าไม่มาเนาะท่านใดเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง สาม สามัคคี วี ไอ พี ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกหนึ่ง สอง เจ็ด สาม หนึ่งใครรูดที่สามเข้าไปที่สาม หนึ่งใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง เจ็ดนะครับก็มาแค่เลขเด่นรองกับสายรูด ลาวอาเซียนให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสาม เก้า ห้า สาม หกไอ้สาม สองนะครับอันนี้หลุดไปนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้พี่ๆขออภัยที่ผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่เพราะว่า เมื่อเช้านี้ติดธุระจริงๆนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปเลยวันนี้เนาะขอขออภัยอีกครั้งนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนแนวทางในรอบดึกเนี่ยชื่นชอบในรอบไหนเราค่อยติดตามนะครับผมก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะที่คิดได้แล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านเลย สามัคคีให้ไปที่เลขแปดกับเลขสอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สามตัว สองแปดหนึ่งนะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ แปดหนึ่ง แปดศูนย์แล้วก็สองสาม ส่วนลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองหนึ่ง สองสาม สองหก หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด สามตัวหกสองหนึ่งนะครับ นะครับผม ส่วนลาวอาเซียนนะครับพี่ๆลาวอาเซียนในค่ำคืนนี้ให้ไปที่เลขสี่กับเลขศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า สามตัว สี่ศูนย์ห้านะครับ นะครับผมแนวทางก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ